ศูนย์หน้าลูกครึ่งคนใหม่ของทีมชาติไทยกุนซือกิมสบี้ทาวน์ยืนยันจู๊ด ซุ่นซรัพย์-เบลล์ กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษกำลังพิจารณาเรื่องมาช่วยทีมชาติไทยลุยศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ในบ้านเรามีการเผยแพร่ข่าวโดยมีที่มาจากเพจของมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลว่าจู๊ด ซุ่นซรัพย์-เบลล์ กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ค้าแข้งอยู่ในลีกทูของอังกฤษนั้นได้ตัดสินใจตอบรับเลือกมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดทางด้านของเดวิดอาร์เทลกุนซือของกิมสบี้ทาวน์ต้นสังกัดของเจ้าตัวก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงครับว่าตัวของนักเตะนั้นกำลังจะไปรับใช้ทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับโดยจู๊ด เบลล์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีมีคุณพ่อเป็นคนอังกฤษส่วนคุณแม่เป็นคนไทยเคยเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชลซีตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีครับโดยได้ลงประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ในศึกคาราบาวครับพบกับเบรนท์ฟอร์ดจากนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม ได้ย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์และลงเล่นเป็นหลักให้กับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนจะย้ายไปอยู่กับคอร์โดบาในเซกุนดาของสเปนครับ และล่าสุดกิมสปี้ทาวน์ในลีกทูของอังกฤษก็คือต้นสังกัดของเจ้าตัวในปัจจุบันครับโดยมีโอกาสลงเล่นไปแล้ว แปด นัดรวมทุกรายการนอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษในชุดเยาวชนอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจนถึงอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีอีกด้วยแหละครับ จู๊ด ซุ่นซรัพย์-เบลล์ถือเป็นนักเตะลูกครึ่งที่มีข่าวพัวพันกับทีมชาติไทยมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละครับ แต่ทว่าก่อนหน้านี้เส้นทางมันยังไม่มาบรรจบกันเสียทีทว่ากันตรงๆก็คือเจ้าตัวก็คงรอดูเส้นทางการค้าแข้งและความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองก่อนจะตัดสินใจนั่นเองเลยครับจนกระทั่งจากการประสานพูดคุยของมาดามแป้งตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าตัวได้ตอบรับและเดินหน้าทำเรื่องเอกสารทันทีในการมารับใช้ทีมชาติไทยนั่นเองเลยครับอ้อแถมให้อีกนิดนึงเลยครับมีรายงานด้วยว่าแอนโทนีฮัดสันกุนซือช้างศึกคนใหม่นั้นเป็นคนที่เสนอชื่อนักเตะเข้ามาเองเช่นกันด้วยเพื่อเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการแข่งขันช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองเลยครับและนี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวล่าสุดของทีมชาติไทยนะครับกำลังจะได้กองหน้าลูกครึ่งคนใหม่แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับจู๊ด ซุ่นซรัพย์-เบลล์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ